สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาอยู่ร้านเปรี้ยวอะไหล่ ยนต์ประดับยนต์ แถวคลองเขาเรียกคลองอะไรคลองสี่วาปะหรือไม่ใช่
อ่าสวนหลวงแครายครับผม
อ๋อ
อ่านี่นะป๊านี่
อันนี้เดี๋ยวผมมาเช็คดูนะว่าไดชาร์จเนี่ยเขาเช็คกันแบบไหน นี่มันตี ครับ ไออันนี้อันนี้เราปั่น ให้ให้แทนรถยนต์น่ะเหรอเวลาวิ่ง
ถูกต้องครับสายพานครับใช่ครับ เนี่ยคือสถานะนี่คือแบตเนี่ยเนี่ยคือเนี่ยแบตแบตผมอะแบตเล็ก
อ๋อ ครับ อ่าอ่าเข้าใจ
สถานะแบตแค่นี้อ่าพอเราสายพานขึ้นเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยคือชาร์จแล้วนะ เห็นไหม
อ๋อ แต่ถ้าแบตใหญ่นะ
แบตใหญ่ก็ชาร์จอยู่แล้วครับเพราะมันจ่ายไฟนี่ไงนี่คือสถานะออกออกออกไปที่บอกครับนี่ครับ
อีก อ๋อ อืม อ๋อ
เห็นไหม นี่ครับ
เสียง
จะเหนืดๆอย่างนี้ครับถ้าถ้ามันไม่เหนืดคือ
เสียง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ นี่นี่นี่คือแบบ ถ้ามันไม่ชาร์จจะเป็นแบบนี้
ขอโทษ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทดสอบให้ให้
อ่านี่คือลูกที่ผมเปลี่ยนเมื่อวานที่ไปทำอ่างกอง
อ๋อเหรอ
ได้ครับ
อ่ะแต่สภาพข้างนอกแหม
สวยครับไม่เกี่ยวครับ
อ่า
นอกในอย่าไปดู
นี่นะครับ ช่างเขาแนะนำนะ ขอบคุณคุณต้นนะฮะ แล้วก็คุณแบงค์นะ แนะนำ ร้านดีๆ เอ่อ ร้านเปรี้ยวอะไหล่ยนต์เนาะ สวนหลวงแอร์ไลน์นะครับ เข้าไปดูในเพจได้นะ ไอไอไอตัวนี้คือตัวที่มันมันใช้ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองเช็คดูนะ ส่วนตัวนู้นตัวที่เขาถอดให้นะ เป็นมือสองนะทุกคน
ของถอดญี่ปุ่นครับ
อ่า มือสองของแท้นั่นแหละ อืม อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะว่าเป็นยังไง รับซ่อมทุกรถใช่ไหม
<laughs>
แต่ว่าที่นี้แจ๊สเยอะนะ
ใช่ครับฮอนด้าแจ๊สครับ
หรือหรือหรืออย่างอื่นก็ซ่อมซิตี้อะไรพวกเนี้ย
ซ่อมครับ
ได้หมดนะ อันนี้มันจะเกิดอะไร
เนี่ย อ่าดูนะครับ
ไฟไม่ไฟไม่เข้านะครับ
ไฟไม่ชาร์จครับ
ไฟไม่ชาร์จ อืม แล้วอย่างเงี้ยที่ที่หน้าปัดมันจะโชว์แบบไหน ถ้าอารมณ์แบบเนี้ย มันจะแดงเลยไหมหรือกระพริบ ไออ่า
นะครับ ถ้าไดไดไม่ชาร์จนะครับ
อ่า
แบตหมดเลยครับมันใช้แบตกิน
ละ อ๋อ
ฝาขี่ไปก็จบ
ก็ ก็คือหน้า
ไฟมันจะกระพริบนั่นแหละ
อ่าเข้าใจ
แบตจะโชว์ค้างเลย
แต่แบตโชว์เด้งสีแดงเลยอ๋อ
อ่ารูปรูปแบตโชว์ตลอด แล้วก็ขี่ไปจนจนแบตเตอรี่หมด
อืม
มันก็จะน็อกไปเลย
ครับ โอเคเข้าใจแล้ว
นี่คือไดไม่ชาร์จ นี่สถานะไดไม่ชาร์จดูง่าย
ไฟไม่มี
ไฟไม่ขึ้นเห็นไหมครับ
อ๋อ
นี่คือไดไฟไม่ชาร์จแน่นอนเนี่ยเนี่ย
นี่ขนาดใช้แบตเล็กนะเนี่ย
อ่าครับผม
อ่า ไม่ต้องใช้แบตใหญ่ทดสอบเนาะ
เห็นไหม
อ
นั่นแหละครับนี่คือไดไม่ชาร์จ
ืม แต่สภาพเขาเนี่ยโอ้โห
ไม่ครับนี่ไงเนี่ยเนี่ยที่ผมไปถอดเมื่อวานเนี่ย
อืม
อยุธยาไออ่างทอง ของน้องชายผมเอง
ก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็ช่างเขาก็ คือเขารับประกันให้นั่นแหละอ่าแล้วก็มี ท่านใดที่สนใจเนาะ ก็ลองเข้ามา ติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรก็มีนะครับ อยู่ที่เพจ เข้าไปใน Facebook อะครับ แล้วก็เขียนว่า อ่าเปรี้ยว
ประดับยนต์อะไร
อ่าอะไหล่ยนต์ประดับยนต์นะ
ครับผม
นี่นะครับร้านก็จะประมาณนี้อยู่ริมคลองนะทุกคน
ร้านเล็กๆ
ร้านเล็กๆแต่คุณภาพใหญ่
ใช่ยะ
ไม่ธรรมดาถ้าใครอยากได้หลอดไฟโคมไฟ
ถ้าใครอยากได้ปีรูนก็จัดไว้
นี่ <laughs> แจ๊สสองพันสามถึงสองพันเจ็ดเนาะเนี่ยโคมไฟ ราคาเริ่มที่สามห้านะครับทุกคน สามพันห้าถึงสี่พันขึ้นไปนู่นแหละอ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศรอบนอกนี่หน้าร้านก่อน อืม นี่นะฮะอยู่ริมคลองเลยเนาะ ร้านเปรี้ยว แล้วอย่างเงี้ยไอ้ที่ ไอ้ที่ใช้ไม่ได้เลยเราเราเราสามารถไปไปทำได้ไหมบิวอันนู้นนี่นั่นอะไรที่เราเป็นช่าง
ไม่คุ้มครับผม
เหรอ อันนี้อันนี้ ช่างเขารับประกันให้นะทุกคนถ้าใครมา
หนึ่งเดือนครับผม
ซ่อมที่นี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เอารถเข้ามาได้เลยเนาะ
ได้ครับ
อืมจับ จี พี เอส มาก็ มาถูกแล้ว อยู่โซนข้างหลังวัดใหม่หนองพระองค์ เอ่อ สวนหลวงกระทุ่มแบนนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้บอกไว้เลยนะครับช่างถ้าถ้าส่งให้ก็อีกเพิ่มอีกนิดหน่อยเนาะ
ใช่ครับเพิ่มค่าส่งครับ
เออ แล้วก็ถ้าใครเอารถมาติดตั้งเองก็เดี๋ยวคิดค่าช่างไปอีกนิดหน่อยนะทุกคนไม่แพงนะ
ค่าแรง
อ่า อันนี้บอกราคาได้เลยเนาะช่างเนาะ
บอกได้ครับบอกได้
อืมตัวนี้ผม ช่างเขาอ่า ขอราคาพันห้าเนาะอืม ไดชาร์จตัวเนี้ย โอเคแต่คือมี ทีมงานเขา แนะนำมาแล้วก็เขาก็บอกว่า รับประกัน นะครับโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยว
ดูไปเช็ค
เราค่อยไปดูกันที่อีกที่หนึ่งที่บ้านนะฮะว่าจะ
ว่ากุญแจมันเสียไหม
ใส่แล้วเป็นยังไงเพราะว่าเขาทดสอบให้แล้วแหละ ของแท้แน่นอน หลังจากที่ไปเอา เอ่อไดชาร์จมาแล้วเนาะ อยู่นี้ทุกคน วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวให้ช่างใส่ให้เนาะตอนนี้มาถึง ที่อู่แล้วนะแต่ว่า ดูดิ ขากล้อง ก็ขาดนะเดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมหน่อย มันยังใช้ได้อยู่ ได ไดชาร์จ แต่มาเปิดฝากระโปรงดู อืม เดี๋ยวดูนะทุกคน เนี่ยตัวเนี้ย ไดชาร์จ ต้อง เดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ ช่วงนี้ไม่ไม่นั่นละ เหมือนกับว่าหนูไม่ไม่มีละ Honda Jazz นะ เดี๋ยวรอช่างก่อนช่างเขาออกไปข้างนอกนะครับ แต่ว่าไม่ คงไม่ได้ถ่ายนะไม่มีเวลาแต่ว่าเดี๋ยว ให้ช่างใส่เสร็จ แกะใส่ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวค่อย อืม ไม่รู้แกะยากแกะง่ายนะเราก็ไม่รู้เขาเนาะ น่าจะถอด ดึงตัวนี้ออกกระเป๋าเหอะ แต่ว่าเดี๋ยวเขามีวิธีของเขาเองนั่นแหละ ช่างเขาถอดเป็นนะครับ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ กด Subscribe เพิ่มเติมหรือ กดไลค์คอมเมนต์นะครับดูโฆษณาให้ ให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าโฆษณานั่นแหละจะทำให้ มีรายได้เข้ามาแบบเพิ่มเติมนะครับผมนอกจากท่านชมคลิปแล้วเนาะ พอดีว่า ช่วงนี้ก็ยัง รอเงินเดือนเดือนแรกอยู่ตอนนี้ก็ใช้เงิน ใช้จ่าย ช่วงนี้การเงินก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีนะ อืมก็ตามสภาพนั่นแหละทุกคน จนช่างไปหาซื้ออะไรกินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราจะรอ นี่อยู่ในในหมู่บ้านนั่นแหละ ก็เวลานั้นเดี๋ยวผมเดินกลับนะครับ เดินไปเดินมามันก็ไม่ไม่ไกลมากนะ อืม รถก็ตอนนั้นก็โดน หัวเทียนไปรอบหนึ่งแหละ หนูเล่นงานไปอีกก็ดีช่างลุงปล่อยนะครับช่างอยู่ในหมู่บ้านนะครับแกก็ดูแลให้เนาะ อืมจริงๆเมื่อวานเนี่ยถ้าเอารถไปใส่ที่ที่นู่นก็ได้นะแต่ว่าเผอิญว่าผม ไม่ได้เอารถไปนะครับมันก็ไม่ต่างกันเนาะขับรถไปก็ต้องเติมน้ำมันน้ำมันไปอีกนะครับ ก็เลยไปเอา ไดชาร์จมาอย่างเดียวแล้วก็มาใส่ที่นี่เนาะ อืม